คลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยนะครับได้ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจัดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนมหาชัยเพื่อเป็นไปตามเป้าหมายที่ทางจังหวัดได้ตั้งได้ตั้งเอาไว้นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นโครงการ ริเริ่มของคิกออฟฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอีกครั้งครับ ที่คลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยซอยมหาชัยเดชอุดมอำเภอเมืองนครราชสีมาคลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยได้ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจัดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนใน ห้า ชุมชนที่มีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเริ่มคิกออฟฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอีกครั้ง โดยนายหานชัยพันงามผู้อำนวยการคลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยก็ได้เปิดเผยครับว่าหลังจากที่ทางจังหวัดนครราชสีมาโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้เริ่มดำเนินการคิกออฟฉีดวัคซีนให้กับประชาชนพร้อมกันทั้งจังหวัดทั้งจุดใหญ่อย่างเช่นเดอะมอลล์นครราชสีมาซึ่งเป็นทางโรงพยาบาลเทพรัตน์เป็นผู้ดูแลรวมไปถึงที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับที่มีทางด้านโรงพยาบาลมหาราชเป็นผู้ดูแล นอกจากนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดจุดบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆได้มีโอกาสแล้วก็มีความสะดวกในการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้รวดเร็วเพิ่มมากขึ้นอันจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยแห่งนี้นี่เองซึ่งมีการปฏิบัติงานร่วมกับทางโรงพยาบาลมหาราชมาอย่างต่อเนื่องทั้งการดูแลผู้ป่วยแบบ Home Isolation ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยรับการดูแลจากคลินิกแห่งนี้ไปแล้วนะครับ สามร้อยยี่สิบสาม รายด้วยกันครับ
ครับเนื่องจากวันนี้นี่เป็นวันที่ kick off ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งจังหวัดนะครับ ทางคลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยก็เป็นหน่วยบริการหนึ่งที่ได้รับนโยบายมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพื่อที่จะฉีด ให้กับ ผู้ที่เป็นประชากรอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ จากสถานการณ์โควิดของเราตอนนี้นะฮะเราฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเรามีประชากรทั้งหมดอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับ เราฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมดประมาณ ห้าพัน กว่าคน นะครับ ก็ประมาณร้อยละสามสิบ สามสิบเจ็ดนะฮะร้อยละสามสิบเจ็ดดังนั้นเนี่ย เป้าหมายของทั้งจังหวัดเนี่ย คือจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ร้อยละห้าสิบดังนั้นของเราเนี่ยถ้าจะฉีดวัคซีนให้ร้อยละห้าสิบเราต้องฉีดอีก สองพัน กว่าคนนะครับ ก็จะทำให้เราร้อยได้เป้าได้ตามเป้าร้อยละห้าสิบเพื่อที่จะทำให้ ภูมิคุ้มกันนี่มันขึ้นได้ถึง ร้อยละห้าสิบของประชากรทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นโอกาสวันนี้เนี่ย คลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยก็ถึงได้จัดบริการฉีดวัคซีนให้กับประชากรในพื้นที่ ทั้งหมดที่รับผิดชอบ ห้า ชุมชนทั้งหมดเนี่ยฮะตามประชากรเป้าหมายที่ได้เรียนให้ทราบเบื้องต้นนี้นะครับ แล้วก็สถานการณ์โควิดในปัจจุบันของเรานะฮะคลินิกชุมชนมหาชัยตอนนี้เรา ทำการรักษาผู้ป่วยที่เราเรียกว่าเจอจ่ายจบอยู่นะฮะผู้ป่วยที่ทำการกักตัวที่บ้านทางคลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยก็ได้ให้บริการทั้งหมด ในการบริการที่เป็นเป็นอยู่ตอนนี้นะฮะครับเราก็จะฉีด จันทร์และอังคารนะฮะฉีดจันทร์และอังคารฉีดอาทิตย์ละสองวันนะฮะ จนกว่าเราจะสามารถทำได้ตามเป้าที่เราได้ครบทั้งหมดนะครับเราเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงจนถึง จนทั้งวันนะฮะจนถึง สิบหกสามสิบ นะฮะ สุดท้ายนี้ก็ท่านที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกก็มีจากการสำรวจเราพบยังมีบางบางท่านที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับและท่านที่ได้รับเข็มสองและเข็มสามไปแล้วเนี่ยท่าน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยมาเข้ารับบริการการฉีดวัคซีนจากคลินิกชุมชนมหาชัยนะครับเพื่อจะทำให้ประชากรในพื้นที่ของเราเนี่ย มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นแล้วก็ ก็จะลดการติดต่อ จากโควิด สิบเก้า ได้ เป็นไปตามเป้าหมายครับ
ส่วนทางด้านนางนงนุชชาวไร่นาคที่เดินทางมาเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่คลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยแห่งนี้ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าได้รับความสะดวกเป็นอย่างมากครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการเข้าฉีดวัคซีนมาแล้วทั้งหมด สาม เข็มด้วยกัน ซึ่งจะต้องเดินทางไปยังตามจุดต่างๆที่ทางจังหวัดนครราชสีมานั้นได้กำหนดเอาไว้และจะต้องต่อคิวเสียเวลาเป็นอย่างมากแต่เมื่อมีคลินิกมาให้บริการใกล้บ้านแบบนี้นะครับก็ทำให้เกิดความสะดวกเพิ่มมากขึ้นทีเดียวครับ
วันนี้ฉีดเข็มที่สี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้
เข็มสี่ก็ดีค่ะไม่ไม่เจ็บวันนี้ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรกำลังนั่งรอดูอาการค่ะ
อืมเอ่อการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ต้อย
อ๋อวันนี้ก็สะดวกมากนะคะเพราะว่าปกติแล้วเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามไปฉีดที่เซ็นทรัล ก็ทีนี้วันนี้เห็นมีฉีดที่นี่ก็เลยมาที่นี่ค่ะค่อนข้างสะดวกมากค่ะ สะดวกมากค่ะ
พี่ต้อย อาศัยอยู่ที่ชุมชนนี่ใช่ไหม
ค่ะอยู่ในเขตของคลินิกอบอุ่นมหาชัยนี่แหละค่ะอ๋อขอให้ทุกท่านช่วยเอ่อมาฉีดวัคซีนได้เลยค่ะที่ รพสตใกล้บ้านหรือที่อนามัยใกล้บ้านหรือที่ไหนสะดวกทุกที่ค่ะ แล้วก็เพื่อ คนที่คุณรักเพื่อตัวของคุณเองเพื่อคนใกล้เคียงทุกอย่างตอนนี้สะดวกมากค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองเลยค่ะ
ทั้งนี้ทางคลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยนะครับได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในชุมชนเนี่ยสองวันต่อสัปดาห์ก็คือในวันจันทร์และวันอังคารนะครับโดยสามารถรองรับผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวันซึ่งได้รับการสนับสนุนวัคซีนไฟเซอร์จากทางด้านโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานำบริการให้กับประชาชนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ